สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องยายเพ็ญ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาถ่ายรีวิวให้ดูว่า เมื่อวานเนี้ย ไม่ได้อยู่บ้านออกไปข้างนอกกลับมา มาดูสิพี่น้องดูสิ น้องเขยกับน้องสาว ทำความสะอาดหน่อไม้ ต้นไผ่ ทำความสะอาดซะเต็มที่เลยดูตัดซะจนหมดเลยเอาไว้ต้นใหม่ ว่ามันรกไปทางสวนเขา ก็เลยตัดให้มันสั้น ดูเขาทำ ว่ามันไปนู่นไปบังต้นขนุนด้วยขนุน ต้นขนุนเลยไม่ออกเลยตายไปครึ่งหนึ่ง ก็เลยตัดออกให้มันมาฝั่งกันนี้ ตัดทางนี้ออกให้มันมาฝั่งนี้เข้ามาในสวนนี้ ดู ไม่ได้อยู่บ้าน โอ้วันนี้ก็ครึมๆดูดิ ครึมทั้งวันเลย ดูฝนจะตกหรือฝนจะรินไม่รู้ เกะกะเต็มเลยเขาจะลากไปไหนเขาไม่รู้ เดี๋ยวจะให้ดูเห็ด เห็ดยูคา ที่ไปเก็บตอนนั้นอะที่แช่ฟิตไว้อะตอนนี้เอาออกมา เอาออกมาจะ ให้มันสะเด็ดน้ำออกน้ำแข็งออกแล้วก็จะซีลเก็บ ซีลเก็บไว้ ให้มันดูดน้ำดูดอะไรซีลเก็บไว้ในช่องฟิต ทำได้หลายเมนูนะ ที่น้องไปเก็บกับน้องเขยตอนแรก ช่วงนี้ที่ฝนตกยังยังไม่ได้ไปดูเลยไม่รู้ว่ามันออกหรือเปล่า เก็บตอนนั้นแหละ ยังมีอีก เตรียม จะเอามาละลายน้ำแข็ง ละลายน้ำแข็งแล้วก็จะซีลเก็บ ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยมีแต่น้ำแข็งทั้งนั้นเลยเนี่ย อันนี้เห็ดถ่าน ดูค่ะ อันนี้น่ารักน่ารักเห็นไหม อ่าตะป๊อกแป๊กแป๊กน่ารักนะ ตัวนี้เราเอาทอด ชุบแป้งทอดอร่อยดี ชาวบ้านเขาเก็บเยอะ เก็บเยอะมากเลย มีแต่คนเก็บไว้หมดหน้ามันก็ ไม่มี กิน พอเราเอาสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วเราก็จะซีน สวยมากเลย ไปชุบแป้งทอดด้วยเย็นนี้ ตัวนี้ไม่ไม่ไม่นั่นหรอกมันเป็นเป็นบานแล้วเนาะ เราต้อง เอาแบบตุ่มๆอ่ะที่ ที่ให้ดูอ่ะตัวนี้ พวกเนี้ยเป็นตูม วันๆก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้พี่น้องดู ดูแต่อ้อมบ้านนี่แหละ ดูใบหม่อน ที่ที่บ้านเขาปลูกหม่อนเลี้ยงใหม่ สวย สุรินทร์ปลูกหม่อนเลี้ยงใหม่อะค่ะ ภาษาเขมรเขาก็ดำโมนเจมกุนเนียงเนาะ โอ้ยอีเมโจไดเปล่าเนี่ย โอ้ยเบลเลอร์เลย นู่นเห็นไหมเนี่ยกินหมดแล้วเนี่ยจิเมโจได เอ้ยมองหน้าอีกเอ้า เห็นปะ โอ้ยมองหน้าโอ้ยมองหน้า มาจากไหน คุณมาจากไหนมากินของเขาเนี่ย คุณเป็นใคร หืม คุณเป็นใคร ใครอนุญาตคุณ ฮะ เนี่ยคุณเป็นใคร ใครอนุญาตคุณ หืม บอกมาเลยจับได้แล้ว บอกมา ใครอนุญาตคุณมากินของเขาเนี่ยเขาปลูกไว้เนี่ย เออ ขี้ขโมยหน้าด้านน่ะ เออ แล้วจะเหลือไหมพวกเนี้ยเขาลงมากินแล้ว เออ ขี้ขโมย ไหนดูหน้าไม่อายจิ หน้าไม่อาย ยังทำเฉยอีกอะทำเฉยอีกอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฉยอีกอะเฉยอีกอะขี้ขโมย ไม่เหลือ มาขโมยกินจับได้ขโมย ตัวหนึ่งเบลอเลย นะ ไม่รู้ใครเขาอนุญาตให้กินของเขาอะ ทางนู้นจะมีเหลือไหมเนาะ แล้วก็ เนี่ยต้นต้นผักสาบอะที่ให้ดูรีวิวให้ดูวันนั้นเนี่ยแหละ เนี่ย ภูใหญ่ กำลังออกดอก โอ้ยเสียนะนี่ตูน เสียนะตัวนี้ไม่เสียเนี่ย เอาใครมา ใครมาคะ อุ้ยใครเอามา ใครเอามาหมาน้อยอ่ะไอ้เหี้ยเอ๊ะ ยี่แกป้าด้วยก็ไม่จ่ายหรอกแกป้า โป๊ไม่จ่ายหรอกค่ะโป๊ ลงจิ๊บไม่ได้เดี๋ยวหนุ่มเห็นไม่ไหว
ห้ามขายลูก
เออห้ามจ่ายอ่ะจ่ายไม่ได้ ห้ามจ่ายหนุ่มเห็นไว้ไว้ตายแล้ว ฮิบอกกี่อ่ะบอกกี่บอก
โอ้เธอตรึงไตรเด้อเยี่ยน
ฮะ
เยี่ยน ตลาดเธอตรึงไตรเด้อ
อ้อยดาวไงเศร้าซ้อนยังโยตุตุใครเนาะ หลานน้อยมา ค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้าค่อย คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากติดตามให้หน่อย เป็นช่องน้องใหม่ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ